Yeah. สายตาแบบนี้ คนดูไม่ให้ตา ท่าทางแบบนี้ คนดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจ Say what? เลยยังไม่เชื่อใจกัน ว่าเขาว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่มีจริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหกส่วนคำพูดฉันทั้งหมดจะไม่ทำให้เธอ ร้องมาเลยครับ เธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก ที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้มีแค่หน้าตา รอบครับ พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก ที่ไม่ใช่คนหลอกลวงที่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารัก มีความหมายตามที่หมายความ มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาในใจและเสียเวลา พอใครๆเข้ามา เธอเลยไม่กล้า ลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคนแต่ไม่มีจริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ส่วนคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำ ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ Say what? เธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้ยินเลย Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้มีแค่หน้าตาแต่ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก ที่ไม่ใช่คนหลอกลวงที่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
แต่ก็เสียอาเซียนเลยครับผม ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที
สวัสดีครับผมแบมแบม got seven ครับ ผมไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมครับเนี่ย ทุกคนสบายดีไหมครับ วันนี้อากาศดีเนาะ ไม่ร้อนใช่ไหมครับ เมื่อกี้ทุกคนได้ enjoy งานวัดข้างหน้ากันไหม โอเคกินข้าวกันหรือยังครับ โอเคเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมก็เอ่อ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SOUNDCHECK นะครับผม โอ้ ผมคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยเลย ก็เอ่อ SOUNDCHECK รอบนี้ครับผมจะ ถือว่าเป็นเวลา ตรวจการบ้าน ทุกคนจะทำให้ผมงอนไหมครับ จะทำให้ผมผิดหวังไหม ข้างหน้าพร้อมไหมครับ โอเคเดี๋ยว ลองเดี๋ยวผมลองดูนะ วันนี้ลุคเป็นยังไง โอ้ยไม่ต้องอวยกันขนาดนั้นก็ได้ครับ วันนี้เสียงผมอาจจะ <coughs> ขึ้นจมูกหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยต้อง มันอาจจะต้องเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนอาจจะต้องร่วมมือกับผมหน่อย ทุกคนอาจจะต้องช่วยผมร้องเยอะๆหน่อยได้ไหมครับ เสียงเบาจังเลยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมมาเช็คเอ่อเพลงไหนดีเนี่ย무슨 노래 하기로 했죠? อ่า <coughs> เพลงในอัลบั้มใหม่ Hometown เพลงไทย เสียวไส้ที่จะพูดจังเลย <laughs> ลองได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อืมดำน้ำกันใช่ไหม ลองไหม งั้นผมลองสักรอบหนึ่งนะ โอเคครับ 노래 주세요.
เธอบอกว่าไปไหนก็ได้ที่ไกลจากตรงนี้ Yeah You got everything that I need ใจมันพาไปคิดที่เธอทุกวันนั้นก็มี Yeah. So beautiful เธอมี อะไรที่เธอ wanna do ให้เธอได้ choose ทำอะไรก็ได้และ if you feel it too ไม่มีเธอฟ้า Green lights and street lights ฉันยอมรับไปทุกทางขอแค่มีเธอข้างๆอยากจะไปที่ไหน I'm always down เธอทำอะไรก็ชอบ Got me like oh my god เธอคนมาคงไม่รอด Drive me crazy all night long
มีเธออยู่ข้างฉันแค่นั้นก็พอใจ ให้เจอกับอะไรฉันก็ไม่หวั่นไหว Everything just feels right เพราะมีเธอที่ green light ยกทั้งใจให้ไป Just go with you ให้ไป
ไม่มีเธอฟ้า I'm ready to go. Green lights and street lights ฉันยอมรับไปทุกทางขอแค่มีเธอข้างๆอยากจะไปที่ไหน Always down
เธอทำอะไร
ก็ชอบ
Got me เธอคนมา
คงไม่รอด
Drive me crazy
all night long.
ไม่มี too far
I'm ready to go. Green lights stars ฉันยอมไปทุกทางเธอข้างๆอยากจะไปที่ไหน Always down.
โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ ดีกว่าที่ผมคิดนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมเห็นชัดไหม สวัสดีครับสวัสดีครับผมเห็นชัดไหมครับ ไม่ เอ่อฝั่งนี้ครับ อืม
ทุกเพลง
ผมถามใครดีอ่ะพี่คนอ่ะพี่พี่ครับผม นะครับ อะไรนะครับ ใช่ผมคุยกับพี่ เอ้าก้มไปทำไม คนไทยเหรอครับผม คนไทยใช่ไหมครับ พี่ร้องได้ยัง ได้ ได้เพลงอะไรครับ นิดนึง อ่ะผม เอ่อ หาอะไรให้รางวัลกันหน่อยดีกว่าปะว่า ฉันร้องได้ ยกมือหน่อยครับผม โอ้ อยากลองขึ้นมาไหม งั้นเดี๋ยวผมเอาไมค์ให้พี่เลยครับ ถ้าพี่ร้องได้จริง ผมถ่ายเด็กตัวอยู่ตรงนี้เลยวะ หรือว่าอย่าเลย จริงๆเพลง Green Light ที่ร้องกับพี่อิงไปนะครับผม เดี๋ยวเลยนะครับสะดุดตานี้มากเลยอยากเป็นมากกว่า friend ต้องทำยังไง อ่ะล่าสุดพี่เจบีเขามาแล้วใช่ไหมครับผม แต่เขายังอยู่ใน friend zone อยู่หรือเปล่า ยังอยู่เหรอ อ๋อ ผมจะทำไงกับพี่คนนั้นดีเนี่ย อ่าแล้วก็ เอ่อโอเคก่อนที่ผมจะตรวจการบ้านอีกเพลงหนึ่งครับผม อ่าขอยืม เวลานี้เป็นเวลาหน่อยละกันผมเห็นว่าสองวันที่แล้วเป็นวันเกิดของแบมมี่ใช่ไหมครับ ก็ Happy Birthday แบมมี่นะครับผมยังไงก็ <coughs> โอเคเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะตรวจการบ้าน มันเป็นเพลงที่ ผมว่าทุกคนร้องได้ นะ ทุกคนร้องให้ผมลอง เออ ได้นะตรวจการบ้านได้ไหม โอเคครับผมถ้างั้นก็เดี๋ยวลองกันเลยแล้วกันนะครับผมก็เลย ผมจะลองฟังนะ อะไรทุกคนร้องให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ Let me listen. ไม่ได้ยินเลย นี่คือร้องกันร้องร้องกันอยู่ใช่ไหม ผมได้ยินนิดหนึ่ง อยากให้ผมทวนเนื้อเพลงให้ไหมครับ หรือว่าได้แล้ว อืมอะไรนะครับ ฮะ สอนร้องหน่อย โอ้โห สอนร้องยังไงดีเนี่ย ผมว่า ผมขอลองเช็ค Wondering อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ทุกคนจะร้องให้ผมฟังปะ ทุกคนทุกคนสัญญากับผมนะ ใช่ไหม โอเคได้ครับ 혹시 몰라서 저 Wondering 한 번만 더 틀어주세요. ผมลองฟังนะครับ กดดันปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย โอ้ ร้องได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมฟัง ฟังตรงกลางดีกว่า อีกรอบครับ โอ้ยเหมือนฝันเป็นจริงเลย